โยสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Channel onlyone นะครับ วิดีโอนี้นะผมก็จะมาบอกว่าทำอย่างไรถึงยกล้อได้ไวนะครับ ข้อแรกนะครับเราก็พยายามเติมพลังให้ตัวเองนะครับ ลองถามเพื่อนๆหน่อยแล้วกันว่าเพื่อนๆยกล้อเนี่ยเพราะอะไร อย่างเช่นผมนะ ผมยกล้อเพราะผมดูวัยรุ่นต่างประเทศเขายกล้อแล้วสนุกอะเราก็อยากทำได้อะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยมีพลังขึ้นมาเลยว่า ผมจะต้องยกล้อให้เป็นเว้ย ผมมีจุดมุ่งหมายแล้ว มันก็จะทำให้ผมอะจับจักรยานขึ้นมายกล้อแล้วนะครับ นี่เป็นไงไวปะ What? What the fuck? ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับ เพื่อนๆนะต้องพยายามดูคนที่เขาเก่งกว่าเว้ย เพื่อนๆพยายามดูแบบวัยรุ่นลอนดอนแบบใครก็ได้ที่เราคิดว่าเขาเก่ง เขาคือไอดอลหรือว่าเขาคือคนที่แบบ เราชอบในการเล่นท่าต่างๆของเขานะครับ พยายามศึกษาท่ากับพวกเขาดูนะครับ วิดีโอที่เขาอัพลงอ่ะมันก็จะเป็นแบบเล่นท่าใช่ไหมท่าต่างๆที่เขาถ่ายลงเราพยายามศึกษาท่าจากเขานะครับ ว่าเขาทำอย่างไรนะครับ เขาใช้ขาข้างไหนก่อนทำอะไรยังไง เขาปั่นยังไง เขายกยังไง นะ พยายามศึกษาให้ละเอียดนะครับ แล้วก็นำมาใช้กับตัวเรานะครับ ข้อที่3นะครับ ควรมีวินัยให้ตัวเองนะครับ พยายามฝึกฝนบ่อยๆนะครับ สร้างตารางให้ตัวเอง วันนี้เราจะยกล้อตอนเย็น พรุ่งนี้เราก็จะทำแบบนี้เหมือนเดิม และวันถัดไปเราก็จะพักทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามีตารางที่ดีนะ แบบ ตารางเราแบบเป๊ะๆแบบเนี้ย เราฝึกตารางเป๊ะเลยนะ ผมว่าจะช่วยให้เราแบบ ยกล้อได้ไวนะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่4เลยละกันนะ ก็ข้อ1ข้อ2 3 แล้วก็ข้อ4เลย ข้อ4นะครับ เพื่อนๆมีวินัยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ จัดวินัยให้ดีให้มันเข้ากับข้อ4ของเราด้วย ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอไม่หักโหมจนเกินไปนะครับ ถ้าเราหักโหมจนเกินไปนะครับ กล้ามเนื้อเรานะรับไม่ไหวแน่นอนนะครับ และกล้ามเนื้อเรานะมันก็จะไม่พัฒนา มันก็จะอยู่กับที่นะครับ เรายกล้อแบบเป็นเดือนไม่เคยหยุดนะครับ กล้ามเนื้อมันล้าแล้ว ท่าที่เราฝึกอยู่มันก็จะอยู่กับที่ข้อต่อไปนะครับ อยากรู้ละสิ ข้อสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยนะ ใครมีข้อเนี่ยเยอะแม่งโคตรได้เปรียบเลยอะ ข้อสุดท้ายนะเพื่อนๆ ข้อเนี่ยเพื่อนๆต้องมีความกล้านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความกล้ามากเท่าไหร่นะครับ วันเดียวเพื่อนๆก็ ยกล้อเป็นเว้ย เชื่อว่ามันมีเด็กขอปั่นจักรยานโดยที่มันไม่เคยจับจักรยานผมมาก่อนนะ แล้วมันแบบเป็นคนที่แบบกล้าหาญมากนะครับ ความกลัวเด็กคนนั้นแบบไม่มีเลยครับ จักรยานก็คันใหญ่กว่าตัวนะครับ แต่จักรยานผมน่ะมัน29นิ้วใช่ไหมมันใหญ่กว่าตัว ตัวเด็กคนนั้นมากๆนะครับ มันยกล้อขึ้นเฉยเลยแบบ ผมก็พยายามสังเกตเด็กคนเนี้ยดูมันก็มาเล่นสเก็ตทุกวัน มันก็คงจะไม่กลัว มันคงจะมีความกล้ามาก เด็กคนนั้นถึงยกล้อได้ขนาดนั้นนะครับ เลยทำให้ผมรู้ว่าเรามีความกล้ามากเท่าไหร่ เราก็จะทำมันออกมาได้นะครับ แต่เราจะมีความกล้าอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีสิ่งที่ผมบอกมาทั้ง 5 ข้อด้วยกันนะครับ ถ้าเรามีความกล้าอย่างเดียว ท่าที่เราออกมา ถึงเราจะยกล้อเป็นก็ตาม เล่นท่าเป็นก็ตาม มีความกล้าที่แบบโอ้เล่นท่าโน้นท่านี้สลับไปสลับมา แต่มันก็จะไม่ perfect กับท่านะครับ ท่าจะออกมาไม่สวยเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมเหมือนคลิปผมอะที่แบบ ผมขาดยกล้อไปตั้งเดือนหนึ่งท่าออกมาก็ไม่สวยอะไรเลยนะครับ พยายามโฟกัสท่าด้วยนะตอนเราฝึกให้เราโฟกัสจุดต่างๆ โฟกัสท่าด้วย คลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้าทำอะไรดีอะช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อย ผมก็ พยายามคิดคอนเทนต์เรื่อยๆอยู่นะ คิดไม่ค่อยออกสักทีนะขี้ออกอย่างเดียว <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ Love you good luck.